ไหนพี่หมีครับ ไหนพี่หมีครับไหนรักพี่หมีทำยังไงนะ รักพี่หมีทำยังไงนะ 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 ครับไหนรักอุดล่ะรักอุดทำไงไหนรักอุดก่อน
อะไรเนี่ย
รักอุดก่อนเร็ว รักอุดทำไง รักอุดเร็วๆรักพี่หมีทำยังไงนะ รักพี่หมีทำยังไงนะ ไอติมอะไร ไอติมอะไร
ให้ถ่ายให้ไหมฮะตอนนี้
เมนุษย์กล้องหน้า
มีแต่กล้องหน้าเหรอฮะ
ใช่ครับ ไปกากะ เดินมาไปเที่ยวกัน ไปเที่ยวกับอุดนี่ ไปไหนอ่ะ ฮ่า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  ฮ่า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  เร็วเร็วฮ่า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  กะก้าเร็วฮ่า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  จำไม่จำไม่จำไม่จำใจเอ้าเร็วเร็ว จำไม่จำไม่จำเร็วจำไม่จำ จำ เอ้ย